อ่าครับเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนน้อยครับ ด้านหลังผมนี่ครับก็คือเตาเผาถ่านนะครับ <laughs> เดี๋ยวสีสลับกล้องหลังไอ้เบิงนะครับว่าผมเฮ็ดแบบใดทำยังไงเนาะเตาเผาถ่านตรงนี้ครับและใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ และการขุดรูการแต่งแบบนะครับพี่น้อง การเฮ็ดเปลวไฟการเฮ็ดอ่าช่องระบายอากาศแบบใดครับเดี๋ยวสลับกล้องหลังไอ้เบิงครับ โอเค เดี๋ยวให้เบิ่งภาพมุมสูงกันครับ อันนี้คือก้นเตานะครับ กลมๆเห็นป่ะ นั่นคือก้นเตานะครับ เตาเผาถ่านสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรอ่าก้นกระทะที่ว่าผมเคยเฮ็ดสมัยเมื่อห้าหกปีที่แล้ว แต่ว่าเตานี่ผมสิออกออกแบบใหม่นะครับ ผมสิออกแบบเฮ็ดกลมๆทั้งหมดเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นหู้บ่ว่าจะเป็นก้นกระทะต้องกลม แล้วตัวนี้จะเป็นเป็น slope แบบนี้ได้พี่น้องนี่นี่ครับเนี่ยแบบเนี้ยแวบสินะ นี่ครับ ผมจะใช้เป็นปลอกปูนซีเมนต์ขนาดเมตรสิบนะครับปลอกปูนซีเมนต์จะอยู่ ตรงนั้นครับ ดูเอ่อ เอ่อสังเกตดูนี่มือผมชี้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ นี่ครับ ขอบปลอกสีค่อม ค่อมอันนี้ครับ จะวางค่อมไอ้กลมๆตัวนี้นะครับ นะเราซีใส่ตะแกรงเล็กอีกทีหนึ่ง ตัวนั้นคือช่องไอ้ที่ว่า หน้าเตาหน้าเตาอยู่อยู่ฝั่งนี้ หน้าเตาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับตะวันเริ่มตกแล้ว นะครับ อยู่ที่ตะวันตก ส่วนก้นเตานี่ สิขึ้นมานี่ครับ ก้นเตาสิอยู่ฝั่งทิศตะวันออก ก็คือฝั่งบ้านผมหลังนั้นครับสิมาตรงนี้นะ นะครับ ผมเสียดแบบว่าซับซ้อนพอสมควรเดี๋ยวสิเบิ่ง เดี๋ยวสิให้ลงให้เบิ่งไกลๆนะครับ ซับซ้อนพอสมควรอยู่ อ่าหู้นั่นผมสิเจาะไปเชื่อมต่อกับด้านหน้าหน้าเตา ผมสิเจาะลงไปลึกๆสิเป็นสิเจาะสไลด์โค้งเจาะเป็นหู้กลมนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าเตาเด้อ นี่หน้าเตานี่ก็ล่างว่างมากกว่าอยู่ครับ นี่ อันนี้คือหน้าเตาที่อยู่ซื่อนี่ไปฮอดนี่คือหน้าเตาเด้พี่น้อง แล้วก็ส่วนนี้มาฮอด ตรงนี้ อ่าขอบขอบปาก <coughs> ปากบ่อ ขอบปากบ่อสิอยู่ซื่อนี่เด้อ อยู่ตรงนี้ ปากบ่อดิสิขึ้นมานี่ครับขึ้นมานี่แฟบขึ้นนี่มันสิมีช่องด้านด้านข้างขอบบ่อนี่ผมสิเอาทรายมาใส่ เอาดินทรายครับทรายที่ว่าเฮามาผสมปูนเทปูนฉาบปูนนะนะครับ ดินทรายสิสิใส่รอบเลย ใส่รอบขอบนอกสิครับ ขึ้นมาจนเต็มครับเต็มสองปอกนี่ปอกหนึ่ง นี่ก็ส่วนผมนะครับ หน้าเตานี่ผมจะขุดลงไป อ่าที่ว่าว่างแบบไว้นี่สื่อขุดลงไปประมาณสัก สักศอกหนึ่งพอขุดลงไปศอกหนึ่งแล้วปุ๊บ ผมจะตีเป็นกลมๆแบบนี้ ครับเป็นกลมๆ กลมๆเจาะลงไปลงตรงๆ เจาะลงไปตรงๆเลยครับกลมๆนะ กลมๆเจาะลงไปตรงๆ ทีนี้ จะค่อยสิบอกไทยบอกเล่าดีวะ <laughs> บอกเล่าเนาะ พอเจาะไปกลมๆแล้ว ที่ว่าฟังเด้อ ลงไปปุ๊บอ่าสังเกตว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ผมจะเจาะอีกคู่หนึ่ง เจาะไปหาไปหากลมๆตัวนี้ครับที่เจาะเป็นหูเป็นหูประมาณหนาหนาแปด หรือว่าหนาหกก็แล้วแต่ เจาะไปเชื่อมต่อกับกับหลุมนี่ทีหนึ่ง กลมๆนี่ลงไปปุ๊บ แล้วก็สิเจาะ เจาะดักลงไปหา ไปเชื่อมต่อกับกับหูตรงนี้นะครับ อ่าจุดไฟตรงไหนตี เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับอธิบายไปเดี๋ยวอ่าพวกเจ้าสิงงเดี๋ยวท่านจะงงกันใหญ่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมก็จะใส่เป็น ผมว่าจะใส่เป็นท่อหิน เอาหนาหกหรือเปล่าวะเอาหนาหก ถ้าผมมีหนาหกจะเอาหนาสี่แหละเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับแล้วแต่สิหาได้ครับ ที่จริงนะใส่หนาหกสิดีกว่านะครับ เพราะว่าอากาศมันสิได้ มามามาได้เต็มที อันนี้ขอบ ขอบบ่อสิอยู่ตรงนี้ได้พี่น้อง ขอบบ่อที่นะนี่ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ซีโอซีอะไรนี่ มันสีเหลือเหลี่ยมนี่ไว้อยู่ได้นี่นี่เหลี่ยมนี่นี่เนี่ย เหลี่ยมนี่ผมสิเอาตะแกรงเหล็กมาว่าง เอาตะแกรงเหล็กว่างว่างขอบตัวนี้ นะครับว่างขอบนี่เด้ ขอบบอยตรงนี้เนาะปุ๊บ ตรงนี้สิจอหู้ลงไป จอลงไปฟื้นแล้วก็สิจอหู้ลัดทั้งใต้จอมาหานี่ ไม่เชื่อมต่อกับผู้นี้ข้างบนนี่ข้างบนนี่สิเอาดินไว้นะครับ ตัวนี้ผมผมเอาเสียมขุดผิดนะครับมามากผิดไปหน่อย สิจอซื้อนี่ตามหลังนี่กลมๆเนี่ยที่ผมชี้นะครับนี่กลมๆตรงนี้ ตัวนี้มันเสียไปแล้วบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เอ่อผมจะเอาของงอมาใส่ เดี๋ยวบางที่ผมผมสิบ่ใส่ของงอดอก เพราะว่าตัวนี้ผมสิเฮ็ดเป็นเอ่อ เป็นเป็นวงรีนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาด้านล่างดีกว่า เฮ็ดเป็นวงรีนะครับเพราะเพราะว่าผมเคยเทสูตรนี่แล้วมัน อากาศมันดูดดี นี่ที่บอกฟังได้อ ตรงเนี้ยครับ ผมจะจบเป็นรูปไข่ เป็นนี้นะพี่น้อง บ่แม่นกลมเนี่ยเป็นคล้ายๆไข่นะไข่ไก่นะครับ เจาะเป็นวงรีเข้าไป ไปเชื่อมต่อกับกับด้านหลังนี่นะครับ ที่นี่ก็ ตรงนี้ ตรงบาร์นี่ผมเสียเอาไอ้ท่อหินมาว่างเนี่ยพี่น้อง ผมเฮ็ดเฮ็ดเป็นบาร์เสาอายุนะครับ ว่าง อ่าอันอันอันล่างนี่มันจะมาเชื่อมต่อกันเนาะตัวนี้ผมจะเป็นท่อหินวาง แล้วก็ท่อหินก็ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ครับ ท่อหินนี่สิอยู่นอกขอบเตา สิอยู่นอกขอบปูน ปูนนี่ซอยหินสิอยู่นี่ สีสีห้างเติบอยู่นะครับ ด้านด้านขอบมันนี่ก็คือว่าเอาทรายลงไปให้เต็มหมดเลยครับ อัดทรายให้แน่นนะครับ เหตุผลที่ว่าต้องใส่ทรายนะครับ เอานี่ตามประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดเตาเผาถ่านมาหลายครับ คือว่าอากาศมันสามารถเล็ดลอดรั่วไหลไปได้หมดเลยนี่นี่ครับ นี่สังเกตว่าที่มีหางไหม้ดำๆนั่น หรือว่าน้ำดินแตกดินแห้งนะครับนะ อากาศมันสิมันสิมันสิมาได้หมดเลย ผมกับบ่ฮู้กันว่ามันมันไปได้จังไดครับ เพราะฉะนั้นผมถึงถึงต้องอัดทรายด้านข้างนะครับ ถ้าใส่ทรายด้านข้างนี่อากาศ อากาศที่เขาได้น้อยหมายหมายก็ว่ามันมันสิเก็บอุณหภูมิได้ดีนะครับ นะ เนี่ยครับ นี่ครับ บอกเห็นภาพไปหน่อย นี่ครับไส้ที่อยู่ด้านนอกตัวนี้ ใส่มาเต็มเลยด้านนอกอ้อมเลยครับนะ เข้าใจเนาะ แล้วก็ เอาสองปองนี่ผมวัดระดับแล้วมันก็จะอยู่ ประมาณปากดินด้านบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต่ำกว่านี้นิดนึง ครับไปยังผมจึงต้องต้องต่ำกว่า ผมเพื่อไว้นะครับ เพื่อไว้เพื่อ ปากบ่อที่อยู่สิเลื่อยปากไอ้ไอ้ ปูนซีเมนต์เนี่ยปอกปูนเนี่ย จะต่ำกว่าปากบ่อลงไปประมาณสักสองนิ้ว สองสองหรือว่าสามนิ้วแหละครับ จงมันตัวนี้เพราะว่าเขาที่ใส่เพลเล็กด้านบนเนี่ย เพลเล็กว่างปั๊บแล้วก็ เอาดินทรายกบด้านบน ดินทรายกบด้านบนเนี่ยไม่ได้เสมอกับดินดินดินนี่เลยครับ นะมันจะทำให้เก็บเก็บอุณหภูมิของไอ้ของเตาดีครับนะทานออกมาสีงามนะครับ อันนี้ยังบ่แล้วด้วยนี่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ โอเค <laughs> อ่าอธิบายพระคร่าวๆประมาณนี้แหละพี่น้อง นะเตาลงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับ กระเทียดหลังคามุ้งครับ ที่ฝังเสาฝังเสา เฮ็ดหลังคามุ้ง มุ้งกันฝนนะครับเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบอย่างดีเลยครับตัวนี้นะเฮ็ดแบบถาวรอันนี้ผมมีเวลามือละบ่กี่ นาทีนะครับ เฮ็ดมานี่เกือบสิบมื้อเลยนี่ <laughs> ให้น้องสาวมาขุดซอยน้ำ นี่เวลาหลังไอ้หลังเลิกงานช่วงเย็นๆนะครับประมาณห้าโมงแลงหกโมงแลงนะครับมื้อละยี่สิบนาทีมื้อละสามสิบมื้อละครึ่งชั่วโมงเนี่ย มื้อละหนึ่งชั่วโมง ส่วนมากบ่ค่อยได้มาเฮ็ดดอกนะครับ งานซ่อมผมหลายซ่อมในเครื่อง โอเคครับอัปเดตในเบื้องประมาณนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวยังไงผมจะมาแจ้งให้ทราบทีนึงครับ ติดตามความเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมเฮ็ดผมจะทำเป็น อี พี นะครับเนาะ เออผมเริ่มทายตัวเลขเว้ย เอาสรุปว่า อี พี นี้นี้เป็น ep หนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับผม